สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังครับ อ่า ช่วงอร่อยนอกบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทานโอมากาเสะกันครับ อ่า ที่ Hotaru โอมากาเสะครับ อ่า อยู่ที่จามจุรีสแควร์เนี่ยครับ อ่า ติดกับจุฬาครับผม หาไม่ยากนะฮะ เอ่อ ที่เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นทดลองทานโอมากาเสะนะครับ เพราะว่าคอร์สเขาสตาร์ทที่ เจ็ดเก้าเก้า ครับ ส่วนจะเป็นยังไงมีอะไรข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม อ่า เชิญครับ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ผ้าเช็ดมือ
อ๋อ มาเริ่มคอร์สกันครับ ตัวแรกจะเป็นอิกาโซเมนนะครับ อ่าครับ อิกาโซเมนครับ อ่า เป็นแบบนี้ เลยครับ อืม ปลาหมึกเขามีความนุ่มแล้ว อ่า ตัวน้ำซุปนะฮะ หอม อ่ากลิ่นปลาแห้งด้วยฮะ แล้วก็มีผิวส้มยูสุด้วย รสชาติมาสดชื่นนะครับ อ่า ครับ เป็นไข่ตุ๋นครับ อ่า ลองทานกันนะครับ ครับผม แล้วตัวไข่ปลาเขามีความสดด้วย อ่า หอมอร่อยนะครับ ครับ ซีอิ๊วส้มดีครับ อ่า อันนี้จะเป็นปลาที่เราจะได้ทานกันนะครับ
ใช่
หอยแครง
ครับ ต่อมาก็จะเป็นนามะโฮตาเตะ
นามะโอตาเตะ
แล้วก็กุ้งหวานนากะเอบิ
นี่กุ้งหวาน
หรือกุ้งกระเจน
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น king salmon
มีแซลมอนครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น yellowtail
อ่า ครับ หอมครับ ตัวปลาเขาปรุงเขาหอมนะแต่ว่าหอมจากการ burn เมื่อกี้ด้วย เราไม่ต้อง จิ้มโชยุหรืออะไรนะฮะรสชาติพอดีอยู่แล้วครับ
ส่วนคอร์สต่อมาก็จะเป็นปลามาไดนะครับ หรือปลากระพงแดงของญี่ปุ่นนั่นเอง
อืม
ส่วนตัวนี้เชฟก็ได้เสิร์ฟคู่กับผิวหนังให้
อืม รสชาติตัวนี้จะออก fresh กว่าหอมละมุน นุ่มๆนี่เป็นอะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นปลาบุรีนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียก yellowtail ตัวนี้ก็ส่วนที่เชฟเสิร์ฟให้ก็จะเป็นส่วนโทโร่หรือส่วนท้อง ก็จะเป็นส่วนที่อร่อยสุดกัน ก็จะคล้ายๆกับชูโทโร่ก็จะมีความนุ่มแล้วก็มันแทรกด้วยตัวนี้
อืม อันนี้เป็นฮามาจิครับ อืม ฮามาจิเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ หอมครับกินปุ๊บจะรู้ว่าเป็นฮามาจิเลย
นี่นะครับ เป็นหอยแครงยักษ์ของญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวนี้วาซาบิก็จะแรงนิดนึงนะครับ ตัวนี้เชฟก็ได้ลดลงให้แล้ว เพราะว่าในตัวหอยเขาไม่มีไขมัน ตัวนี้เราใส่นิดเดียวก็จะแรง ถ้าเป็นพวกหอยและก็กุ้ง
อืม
วาซาบิจะแรงเป็นพิเศษ
อ
เพราะว่าพวกเขาจะไม่เหมือนปลา
ืม
ถ้าเป็นปลาปลาก็จะมีความมันกบได้
อืม หอยแครงยักษ์ ปลากังไงจากญี่ปุ่นครับ กรอบอร่อยมากครับ ไม่คาวเหมือนหอยไทยด้วย รสชาติดีมากครับ
นี่ก็จะเป็นนามะโฮตาเตะนะครับ หรือว่าหอยเชลล์นั่นเอง
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะนำเข้าจากฮอกไกโดเลย ส่วน
โฮตาเตะครับ อา จากฮอกไกโดเลยอันนี้ หวาน ข้างบนคืออะไรครับ
ครับ คอร์สต่อมาก็จะเป็นแซลมอนยูสึมิโซะไซเกียวนะครับ
King Salmon อืมหอมอร่อยครับเพราะว่า เอ่อเขา burn ไฟแค่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งยังดิบอยู่แล้วก็ อ่าตัว King Salmon เนี่ย เขานำเข้าจากออสเตรเลีย เพราะ
ถ้าเป็นของออสเตรเลียเนื้อของเขาก็จะมีค่อนข้างสีเข้มกว่าตัวนี้
ของทางออสเตรเลีย สีของเนื้อปลาก็จะเข้มกว่านะครับที่เราเห็นกันตามปกติ อ่าผนวกกับตัวซอสที่เขาทำมานี่หอมอร่อยครับเข้ากัน อ่า อ่าม้วนมาเลย
เชฟที่หน้าตัวนี้ก็สามารถรับประทานได้ทั้งสองส่วนนะครับ เชฟก็แนะนำให้ทานส่วนที่เป็นซูชิก่อน ค่อยทานส่วนหัว
รสชาติดีอยู่แล้วครับ ถ้ายังไม่ต้องทำอะไรก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองชิมดูครับ อื้อฮือ เนื้อนี่เด้งกรุบๆเลยครับ อ่าแล้วส่วนหัวของกุ้งนะฮะ เขาบอกว่าทานได้ด้วย อ่า เดี๋ยวลองทานดูครับผม กรอบครับ กรอบเหมือนทานข้าวเกรียบกุ้งเลย แล้วหอมอร่อย
ตัวนี้ก็เป็นต้นตำรับของเอโดะมาเองเลยนะครับ หรือญี่ปุ่นโบราณ ด้านในก็จะโรยด้วยผงฟุริคาเกะหรือผงโรยข้าวของญี่ปุ่น ฟักเขียวครับ
ฟักเขียว
ใช่
ฟักเขียวญี่ปุ่น คำเปียวมากิครับ อ่า ฟักเขียวญี่ปุ่น อันนี้เป็นสไตล์โบราณแบบเอโดะนะฮะ ลองชิมดู เขาใส่ผง โรยที่คนญี่ปุ่นชอบโรยกับข้าวด้วย หอมอร่อยเข้ากันเลยครับ
อันนี้เชฟก็ได้นำไปย่างกับใบไผ่เพื่อให้เขามีความหอม
อ๋อนำไปย่างกับใบไผ่นะฮะนี่
ใช่ครับ
อ่าคุณนังเอกครับ อันนี้ย่างใบไผ่นะครับไม่ได้ย่างถ่าน ครับผม เข้าใจแล้วว่าเวลาย่างใบไผ่เนี่ยกลิ่นจะแตกต่างจากย่างถ่าน เป็นความหอมอีกอย่างหนึ่งคนละแบบครับไม่กลิ่นใบไผ่อ่อนๆจริงครับ อร่อยครับ อันนี้จะเป็นอากามินะฮะ แล้วก็ ผสมกับส่วนของชูโทโร่
ชูโทโร่ครับ
อ่าครับ นะ อากามินะครับ อ่าแล้วก็มีส่วนของชูโทโร่ ครับผม อันเนี้ย เป็นด้งแล้วก็มีการโรยทองให้ด้วยนะครับอ่า กับราคาอย่างนี้ โอเคอยู่นะครับมาลองดูครับ ขอลองหน่อยนะครับ อืม เข้าใจแล้วครับทำไมเขาใช้เนื้อสองส่วนผสมกัน ทำให้รสชาติกับ texture คนละแบบเลย ความรวมแบบข้าวที่เขาทำมาคือรสชาติเขาใช้ได้นะฮะ ตบขึ้นมาเนี่ย อร่อยครับกลมกล่อมเลยเป็นทูน่าที่ ควรจะการลองครับ ครับ ซุปคัตสึโอะครับ อันนี้ใช้ปลาโอทำตัว
ใช่ครับเป็นซุปเปาครับ เปาอบแห้งครับตัวนี้
อืมหอมอ่อนๆครับ กลิ่นแบบละมุน ถ้าเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่าเชงเชงครับ หอมกลิ่นปลาครับ ปลาแห้งนะครับปลาโอ
ก็จะเป็นเค้กไข่สไตล์โอมากาเสะหรือชื่อหนึ่งเขาเรียกทามังโงะบาเตะ ตัวนี้ก็จะไม่หวานมาก
ชื่ออะไรนะครับ
ทามังโงะบาเตะครับ
ทามังโงะบาเตะ
ใช่
นะฮะลองดูครับ
ใช่ครับนี่
โอ้โหเขามีความนุ่มยืดหยุ่นสูงมากนะครับ โอ้โห อ่ะโอเคครับลองทานดูชิมดู อืม หอมกลิ่นไข่ครับ แต่ texture ของมันเนี่ย ความนุ่มที่สุดยอดนะครับ
ครับทางนั้นเชฟก็ขออนุญาตจบคอร์สนะครับครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับแล้วก็จบคอร์สกับของหวานนะตะกี้นะฮะ ก็ถือว่าอิ่มพอดีพอดีอยู่นะครับ เป็นไงครับทุกคนโอเคใช่ไหมฮะเจ็ดเก้าเก้ากับสี่คอร์สนี้ รสชาตินี่ใช้ได้นะครับแล้วอาหารเขาก็เอ่อทำมาก็อันนี้พอสมควรกับราคานี้นะฮะอยู่ตรงจามจุรีสแควร์นี่เองฮะกับ Hotaru ครับผม อยากเอ่อใครที่อยากลองโอมากาเสะนะครับเอ่อเริ่มต้นนะฮะ ลองทานนี่ได้เลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ โอเคครับใครที่รักกันชอบกันฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่าย by กังในคลิปถัดไป อ่า วันนี้สวัสดีครับ